น้องหญิง เอ๊ะเดี๋ยวนะ
แฮะ พี่โดม
ทำอะไรอ่ะวันเนี้ย
น้องหญิงกำลังถักเปีย
อ้าวทุกทีถักเองเหรอ
ถักเอง ทำเองออกแบบเองหมด
อืม
เพราะวันนี้โจทย์ให้เป็นเปียเลข6อ่ะ
อืม อ๋อ
เลข6นะ ก็เลยจะต้องออกแบบ
เอ๊ะ มันถักเปียแบบยาวๆแบบนี้แบบจีนแบบเกาหลีนี่
แบบจีนแบบเกาหลี วันนี้จะไปเกาหลีนะ
อ้าว
วันนี้จะไปเกาหลีอ่ะ
อืม
อันยอง อันยองเซโย โอป้า โอป้า แหแบบเนี้ย แบบหนังเกาหลีอ่ะ
อืม
โอป้าแคนชนะโย แคนชนะ
โอ้ได้3 เปียแล้วเหรอ ถักเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ถักเร็ว ก็ต้องถัก วันนี้โจทย์ให้เป็นสไตล์ แบบ ถักเปีย6เลข6
ถือว่ามันก้าวกระดกน้องหญิง
ต้องถามท่านพี่ว่ามีปริศนาธรรมไหม
อาจารย์ครับเลข6นี่มีปริศนาธรรมไหมครับเปีย6
ไม่บอก
อ๋อยังไม่อาจารย์ยังไม่บอก
อืม
<laughs> น้องหญิงยังถักไม่เสร็จ
ฮะยังไม่เสร็จ
แน่
วันนี้ไม่รู้จะออกมายังไง โอ้ย
ได้
วันนี้ไม่รู้ว่าจะออกมายังไงอ่ะ ลืมอ่ะ ลืมพูดภาษาต่างดาว
แป๊บเดียวเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วอ่ะ เฮ้ย ยังไม่เสร็จดี
อืม
ใกล้ละ นี่ กำลังไอ้นี่นะ ถัก
ใส่ยางมัดอยู่
วันนี้คอนเซปต์6เปีย6เปีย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  เสร็จแล้ว เรียบร้อย